และนี่ก็คือแก๊งเกเรเรา we love you do เรา we love you do แล้ววันหนึ่งก็มาถึงจุดจบ ร้องเพลงด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่หมอ
ฉันชอบเวลาเธอร้องเพลง ร้องให้ฟังหน่อยสิ
ได้พี่หมออยากได้เพลงอะไรคะสั่งน้องมาเลย
เพลงอ๋อ เย่
Sorry sorry sorry
เนกเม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 ียเมกเมฮากเมกมอยเมกบอย
ตึงตึง Love me like you do Love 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 me like you do
เรา
Love me like you do Love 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 me like you do
เหลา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  touch me like you do touch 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 me like you do
ร้องให้คนอื่นฟังเลย
ดู
ถอดเสื้อดูดิซิพวกนาย เราจะเป็นแก๊งเกเร นั่นแหละ นั่นแหละปะ เรา me like you do
หมอหาย
ไหมนี่
ให้คนไข้นี่ไง เรา
โอเค like you do เรา me like you do Touch me like you do Touch เรา touch me like you do Like you do เรา me like you do เรา me like you do เรา me like you do โอเคหมอเขาเป็นพวกเราแล้ว Love you do
เรามี
เปิดให้ เรา me like you do
ไป
ใครมา
เรามี like you do เรามี like you do Touch me like you do Touch me like you do Touch me like you do Touch สุดยอดได้เพื่อนแล้ว ไปต่อ
เฮ้ยพี่เกเรพี่เข้าเวรหรือยังนะ
เพิ่งเข้าเนี่ย
พี่เข้าเวรแล้วพี่ออกมาเล่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ เอาหน้าเพื่อความบันเทิง
นู่นอยู่นู่น
เราจะไปกันต่อ ไปไหนดิ
กาลาด
กาลาด กาลาด
เราเดินกันไปอย่างนี้เนี่ยแหละเกเรไปกัน
เหมือนอะไรสักอย่าง
ยังรู้เนี่ย
เหมือนล่าง เรามีไล
You do เรามี like you do Touch me like you do เรามี like you do Touch me like you do Touch touch touch
เรา
เรามี like you do เรามี like you do Touch me like you do เรามี like you do
มีคุณตำรวจอยู่ผมเห็นมีคุณตำรวจอยู่นี่ไงคนนี้เลยคนนี้เลย
เรา
มี like you Love me like you do Love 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 me like you do Touch me like you do Touch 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 me like you do
อะไรหรือเปล่าครับมี like you
Love me like you do Love me like you do
โอเคถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือผมขออนุญาตยิงนะครับ
เรามี like you
เยี่ยโหดเกิน
วิ่งตามด้วย เก่งใจเกเลย เรามี like you do มี like you do โอ้ดู เรามี like you do โอ้เราเสียเพื่อนไปหนึ่งคนแล้ว เรามี like you do ตามี like ช่วยด้วยดู เรามี like เรามี like you do อย่าเนียนสิเรา
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อย่า ลา เรามี love you do เรามี
หมดเลยไอ้เหล่ามีอะไรอยู่ดูเนี่ยเอาดิ
บายนะเก่งเกเรโดนจับซะแล้ว
ไอหมอเกเรเหรอ
โอ้
ไอหมอโรคจิต ไอหมอลามก
นี่ใช่ไหมที่มาเหลาไลฟ์ยูดูใส่คุณจับหมดเลย
เหลา
ช่วยด้วย
เหลาจังเลย
ช่วยด้วย
ไปเหลาต่อในคุกนะหมอ
เกเรซังอะ
สวัสดีครับ
ขอกลัวในสถานที่ราชการและก็สถานที่สาธารณะ
จะจับผมไปทำอะไรเลยครับคุณตำรวจ โอ้คุณตำรวจสนใจไม่มาเล่ากับฉันในคุกเลยคุณตำรวจ
ผมแค่เกเรกันนิดเดียว
ปลุกไฟในตัวทุกคน
ไปเกเรใส่เชฟไม่ได้นะเชฟเขาต้องวิ่งหนี
เหลามีไลอยู่ดู
พี่หวังปล่อยดิพี่หวังปล่อย
ด้วย
พี่หวังปล่อย
เอาพี่เกเรซัง
ช่วยด้วย เย้
อะไรนะ
เยอะเยอะสัตว์อย่าทำผม
เวลาคงยังไม่หมดแต่ผม
ไปเรียกเพื่อนคุณทั้งหมดมาผมจะลดโทษให้โทรมาให้หมดเลย
เอาจริงๆไหมครับยังไม่รู้จักกันสักคนเลยครับ
ใช่ยังไม่รู้จักสักคน
เพิ่งรู้จักหน้าแรนเมื่อกี้เลย
ฉันแค่เล้าอยู่คนเดียวแล้วอยู่ดีไอ้พวกนี้มันก็เดินตามฉันมาเอง เข้าใจใช่ไหม
สองไป
ฉันขอหนักๆนะ
เขาบอกขอหนักๆพี่เขาขอหนักๆเอาไปชั่วโมงหนึ่งไหม
ตายแล้วหนักไปหรือเปล่า
งั้นทะลุเพดานไปเลย
สองครับ
ไม่นะ
ไปพี่หลบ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 ให้หมดเลย
ขอหนัก เอาหนักนี่เร็วสิเอาที่หลังของฉันเลยขอเน้นๆขอกลางหลังขอเน้นๆ
60นะปรับนะ60ไม่ปรับ
เร็วๆ
60ไม่ปรับ
เร็วๆขอแรงขอหนักๆ
ผมใส่
กลางหลัง
เรามีอะไรอยู่ดูนะผมใส่
กลางหลังเร็ว เร็ว
10ไป
โอ้
เต็มนะไม่ต้องลดนะ
30นะพี่ผมใส่เรามีอะไรอยู่ดูนะเจลลิซึนอ่ะ
อย่างน้อยคนหน้าอกเขาก็หน้าลูก
ใช่ไหมล่ะ อ๋อ อีกแล้วเหรอที่นี่อีกแล้วงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ค้ายาฉันไม่ใช่เปาโบเอสโกบานะเว้ย แต่ฉันขยับตัวไม่ได้นะช่วยปลดกุญแจมือได้ไหมเดินยังไม่ได้เลย
ไม่ปลดครับ ห้องขัง4นะครับ
เชิญครับมาครับมาครับ
มีเทียนไหมเรามาเล่นสนุกกันเถอะ
ขออนุญาตช็อต taser
เร็วสิขอแรงๆอ๋อ แรงกว่านี้แรงกว่านี้ แรงกว่านี้
เน้นๆ
พอ
แรงกว่านี้อีก ขอชอบ
เอาดิ
มันน็อก
ตลกมัน
พี่แล้วเล่นตลกมาตีน็อก
เป็นไงบ้าง
โอ้เจ็บนิดหน่อย แต่เสียวดีขออีกทีได้ไหม
คือลือน่ะ
เดี๋ยวพาเขาไปคุกต่อเลยก็ได้ครับเดี๋ยวให้เขา พ้นโทษมาเขาเป็นรักษาตัวต่อ
เพื่อนของผมอยู่ที่ไหน อะไรวะ พวกเธอ
พี่ไปเอามันมารวมห้องเดียวกันเลย
ไปเอา
สวัสดีครับ
ไปเอาสวัสดีครับไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวคุยยาวเดี๋ยวผมคุยยาว
เหลามีอะไรอยู่ดูเหลาเหลาเหลามีอะไรอยู่ดู
คือมึงไปเหลาห้องข้างๆนะโอเคไหมคุณ
ตาชตาตาตาชมีอะไรอยู่ดู
ใครก็ได้มาดอกไปที
อ้าวเพื่อน เหลาเหลาเหลามีอะไรอยู่ดู
หงายดิหงายดิแม่งหงายดิ
โอ้มีห้องน้ำด้วย
ไปหยุดอุ้ย
ชอบชอบ
แม่งกัน
เดี๋ยวเอาอันนี้ไหมครับ
สวัสดีครับ
โอ้เม็ดมันใหญ่ไปไม่มันเจ็บเกิน
มันรบกวนอยู่ในความสงบด้วยครับ
ครับ
ที่นี่สถานีตำรวจครับที่นี่สถานีตำรวจนะครับ
หมอบลงไปทุกคนเลยครับหมอบ
หมอบ
คุกเข่าลงมาทุกคนเลยครับคุกเข่าลงมาเลยฮะ
คุกเข่าครับ
ไม่ถือเป็นการสั่งสอนนะผมจะบีบีกันยิงใส่คุณนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากได้มากกว่าบีบีกันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจัดให้นะครับ
ทำไมคุณแบบ
เดี๋ยวผมด้วยนะ
สอนสั่งสอน
คือ
มัน
คุณอยากได้มากกว่านั้นไหมครับ
แรงไปอ่ะ มันแรงไปอ่ะ
คือมึงเป็นอะไรครับ
แต่ก็ชอบแต่ก็แรงไป
เขาหยุดทำแล้วไอ้
มัน after shock
คุณหมอ
ครับ
คุณหมอชอบใช่ไหมคุณหมอยืนตรงๆ
ไม่ชอบ
ยืนตรงๆครับผมสั่งให้ยืนนะ
เงียบครับ
ครับ
บอลเรียกหมอมาหน่อยพี่ ให้หมอ
ชอบนะผมจะบีบีกันยิงไข่
ไม่โอ้
โอ้คุณโดนผมมึงจบหมอได้ยังไงครับกูถาม
นี่ออกมา เดี๋ยวเขาก็นัวกันแน่ๆเดี๋ยวเรียกหมอในงานเวลา
มาเกเรกันแบบเงียบๆไหมล่ะ
เรามาวิดพื้นกันเถอะ
พวกมึงไปสองคนเลยครับ
ผมสารร้องเพลงตามคุณดูโถสวย ไม่น่าเชื่อตามเลย ตามดีๆแล้วไม่ชอบ
1 2 3 4 5
ผมไม่นี่หมด
6นั่นแหละเฮ้ยนั่นอะไรนั่นน่ะนั่นอะไรวะเนี่ยนั่นอะไรกันน่ะนั่นจะชิมาตะ โอ้ควัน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มองไม่เห็นแล้ว
โอ้ไหนไหนเนี่ย
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นอะไรแล้ว เอ้ยฉันเจอของดีว่ะเอ้ยเธอในชักโครกมีอันนี้ด้วยฮะเนี่ย กับโอ้ โอ้ไหนกันนะโอ้ ไหนลองดม
ผมขับผ่านพี่ตอนที่
โอ้
พี่บอกว่าผมไม่ได้โดนจับเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเจอกูพี่
ควันเยอะเลย
ผมไปละเจอกัน
หอมเลย นั่นแหละนั่นแหละทำแบบมือฉันเนี่ยทำแบบมือฉันเนี่ยนั่นแหละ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 ควันเริ่มจางแล้วเร็วเร็วเร็วรีบดูดรีบดูดเลย What the fuck นั่นแหละ
ใช้น้ำตา
ฉันจะโดนปลดหมอหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย ไอเนี่ย อย่าทำผม
โอ้ไม่น่ามาอยู่ห้องนี้เลยผม ด้วย
กูทำผม
เอ้าเป็นอะไรกันอ่ะ
อยู่ดีก็หลับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พวกมึงหรือเปล่า
คุณหมอเป็นอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ที่มีผู้บุกรุกครับ
คุณหมอยังได้สติไหมครับ
มีคนบุกรุกเข้ามาถอดเสื้อมาหมดเลย
มีสิ่งหนึ่งที่ฉันทำได้ดีกว่านั้นฉันสามารถที่จะ ทำอาหารได้
ไหนหมอลองทำให้ดูหน่อย
ดูนะการทำอาหารใช้หัวนมนะ
วิชาจากเชฟเอียน
ปล่อยพลัง
ตำนานที่หายไป
มันจะมีท่าที่เกเรกว่านี้ไหม
เกเรกว่านี้
ใช่
งั้นคงต้องขี้ใส่เตาแล้วล่ะ